ไหน อ๋อ วัดนี้ยังไม่ได้บูรณะ
ครับ
อิฐทุกก้อนเป็นของอยุธตั้งแต่นู่นหมดเพราะยังไม่ได้บูรณะวัดนี้ ยังเป็นโคกอยู่เลยมีโคกติดอยู่เลย
คือ เนาะ วัดนี้คือยังไม่บูรณะนะวัดไผ่ล้อมนะเราไปเจออิฐเนี่ยอิฐเก่าเลยนะเนี่ย แล้วมีภาพเนี่ยเท้าสุนัข นี่หรือว่าเป็น สุนัขอยุธยาเลยนะเนี่ย
สุนัขกรุงศรี
มีจุดข้ามน้ำครับตรงนี้ ปึ๊บ
เนี่ยครับน้ำครับ เฮ้ยมีหมูป่า
มีพี่
มีหมูป่า
หมูป่าเยอะพี่ตรงเนี้ย
ดินหน้าไปปลูกต้นไม้ได้
ว่าตรงนี้หนามนะเนี่ยโจรพาลุยหนามเว้ย หนามนะหนามนะ
อืมใช่
นี่คือเป็นอิฐเก่านะอิฐเก่าเรามาเดินดูวัด ไผ่ล้อมวัดไผ่ล้อมร้าง อยุธยานะครับซึ่งอยู่หลังวัดตะไกนะแล้วก็เจออิฐเก่าอย่างเงี้ย แล้วก็ปรากฏมีรอยเหมือนรอยเท้าสุนัข อย่างเงี้ย แสดงว่าอันนี้คือรอยเท้าสุนัขอยุธยาหรือเปล่า ลองช่วยกันคิดนะครับแต่นี่อิฐเก่าแน่นอนเพราะว่าไม่ได้รับการบูรณะนะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่
ที่นี่ก็คือวัดยังไม่ได้รับการบูรณะนะครับ วัดเก่ามาก นะอยู่หลังวัดตะไกนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะว่ามันมีซากอะไรบ้างที่ให้เห็นน่ะ เนี่ยเราจะเห็นอิฐกระจุยกระจายเนี่ยนะครับ ไปทั่วเลยเนี่ย นี่ครับ เนี่ยซากอิฐกระจุยกระจายเลยนะครับ ชื่อว่าวัดไผ่ล้อมนะอันนี้ก็เป็น แบบอิฐกระเบื้องนะปูพื้นนะ มีรู แล้วก็ ซากพระหินทรายเนี่ย ตรงนี้ไม่ค่อยมีใครได้เข้ามานะ เพราะว่าเวลามาเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวแต่วัดตะไกลแล้วก็กลับกันเลยนะ เดี๋ยวดูข้างในอีกครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะ อยู่ในป่านะครับอยู่ในป่าเลย
โอ้มันมีตรงเนี้ยที่พี่โอมาครั้งแรกแล้วที่จะชวนมาถามพี่โอ
นี่ครับก็อิฐกระจุยกระจายอยู่ทั่วพื้นที่เลยครับ
จะอยู่ชายป่าชายวัดร้าง ถ่ายไปแล้วอันนั้นอ่ะ
นี้ซากวัดร้างตรงนี้ไม่ค่อยมีใครทราบนะครับ
ทำไมนี่ได้กลิ่นหอมอะ
เดี๋ยวลองช่วยคิดนะครับว่าเมื่อกี้เป็นรอยเท้าอะไร <laughs> ยิ้มก็เห็นแบบรอยประทับอย่างนั้นบ่อยไหม
ก็ประมาณ3 วัดแล้วครับ
เหรอ
บางวัดก็ไม่แน่ใจว่าเป็นรอยเท้าสัตว์ชนิดไหนแต่ก็คือคาดว่าน่าจะเป็นสุนัขไว้ก่อนครับแต่บางรอยเนี่ยก็จะ
อืม
บางรอยก็เป็นเหมือนเท้าคล้ายๆเสือป่าเสือ
มีเป็นกรงเล็บ เป็นเหมือนกับเล็บงอกมาจากนิ้ว
เหมือนเป็นเสือป่า
อืม
ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอันซีนที่ ไม่น่าจะได้เห็นกันก็ได้เห็นนะครับ
ครับ
แต่คือทำให้เห็นว่า สัตว์ ก็อยู่กับคนมาตั้งแต่โบราณแล้วครับปะปนกับคนมา
อืม เพราะว่าอิฐเนี่ยยังไม่รับการบูรณะแน่ๆนะวัดแห่งนี้นะครับเราก็ไปเจอมา
เพราะมันเชื่อมต่อกับวัดสุรินทร์
วัดสุรินทราชานะ แถวนี้ก็มีวัดร้างอยู่เยอะนะครับ เดี๋ยวต้องเข้าป่ามาอย่างเงี้ยอย่างนี้เรากำลังเดินออกนะครับ ถ้าเกิดจะเข้ามาก็คืออยู่หลังวัดตะไกร คลองสะบัวอยุธยาครับ โอเคครับเดี๋ยวจะออกจากพื้นที่นะครับยังไงฝากกดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวก็จะอัปโหลดให้ชมนะ คลิปเต็มที่วัดไผ่ล้อมนะทางเข้าอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ